เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนนะครับว่ามันจะ ยังพอใช้ได้ไหม เพราะว่าเป็นแค่แบตเสื่อมนะครับ เสียบปลั๊กแล้วแต่ว่าไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น UPS นะครับ เครื่องสำรองไฟนะครับ ตัวสำรองไฟ ตัวนี้360 วัตต์นะครับ ของผมที่ใช้เองอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่า มัน ไม่รู้ว่าเป็นอาการยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าจะ ทำการซ่อมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนนะครับว่ามันจะ ยังพอใช้ได้ไหม เพราะว่าเป็นแค่แบตเสื่อมนะครับ เสียบปลั๊กแล้วแต่ว่าไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวไหน เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าจะ ซ่อมยังไงได้บ้างอาการนี้เนี่ยอาการไฟไม่เข้านะครับ ถอดดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการโมด้วยนะครับ โมให้ใช้แบตเตอรี่ได้ด้านนอกนะครับ เพื่อ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็จะ ได้หลากหลายขึ้น แล้วก็ เราจะใส่แบตให้มันใหญ่ขึ้นให้มันสำรองไฟได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดก็ ไฟดับบ่อยมากนะครับ เพราะว่าที่ร้านผมก็จะ ต้องจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการ ขายสินค้านะครับ เวลาไฟดับก็จะมีปัญหามากนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้อยู่ก็ถ้ามีปัญหานะครับ ก็ดูนะครับเผื่อมันจะซ่อมได้นะครับ ถ้าทำตามได้ก็จะดีมากนะครับ จะมีแบตนะครับ จะมีแบตแล้วก็จะมีวงจรนะครับ การควบคุม ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าผมน่าจะถอดใช้งานไว้นานแล้วนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่จุดไหน เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับว่า ไฟจากการไฟฟ้าเข้าหรือไม่ แล้วก็ไฟ ที่แบตเตอรี่ มันยังใช้ได้ไหมนะครับ มันจะติดด้านฝาบนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา แกะวงจรเพื่อจะให้ทำการเช็คง่ายๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะ ดูก่อนนะครับว่าไฟจาก บ้านไฟบ้านเข้าหรือเปล่านะครับหรือว่าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่ายังมีไฟไหม โอ้ไฟหมดแล้วนะครับนั่นเหลืออยู่ 5.7 นะ ตัวนี้จะเป็นแบต 12 โวลต์นะครับ แบต 12 โวลต์เหลือ 5.7 เองนะครับน้อยมากนะ ไม่พอที่จะใช้งานเลย เดี๋ยวก็จะมาต่อกันนะครับเพื่อนๆ ก็ สรุปแล้วนะครับ ทำไมมันเครื่องถึงไม่ทำงานถึงไม่ติดนะครับ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมเคยซ่อม ไฟตัว UPS ตัวสำรองไฟนี้นะครับ ก็เลยแปลกใจมากนะครับ สรุปแล้วนะครับ ไอตัวสำรองไฟนี้นะครับ คือ แบตตัวนี้นะครับที่เราเช็คได้ก็คืออยู่ประมาณ 6-7 โวลต์นะครับ 6-7 โวลต์นะครับ มันไม่พอที่จะให้ ตัว UPS นี้ทำงานนะครับ เช็คอุปกรณ์ทุกตัวแล้วนะครับอะไรรอบๆตัว IC พวก R พวกฟิวก็ไม่มีขาดก็ยังปกติดีนะครับ ไม่มีตัวไหนผิดปกติ นะครับ ก็เลยลองจ่ายไฟเข้า ตัว ผ่านแบตเตอรี่ดูนะครับตัวสายแบตเตอรี่นะครับ กลับทำงานนะครับ แสดงว่าตัวนี้มีระบบป้องกันก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีแบตเตอรี่ เครื่องตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหานี้นะครับ เราใช้งานตัว UPS แล้ว ใช้อยู่ดีๆแล้ว เกิดปัญหาคือ อยู่เฉยๆก็เปิดไม่ติดนะครับก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่เสื่อม ก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นได้ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เลยผมก็เลยจะมาทำการโมซะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำการเสียบลองเสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ผมนำมาทดลองก็คือตัว นี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะทำการ modify พอดีนะครับ เป็นแบตใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำการโม นะครับโหมดตัวนี้ให้ใช้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ผมจะนำไปสำรองไฟ เผื่อใช้ฉุกเฉิน ในการที่เราใช้คอมพิวเตอร์นะครับในกรณีไฟดับเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ฝนตกนิดหน่อยก็ไฟก็ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ ทำการคาบแบตเตอรี่นะครับ เปิดหน้าเครื่องนะครับ ไฟมาแล้วนะครับติดแล้วนะครับ คือนี่ก็คือทำงานแล้วนะครับ จำลองวัดไฟให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฟไม่มามันก็จะดังนะครับ เครื่องก็จะดังเตือนนะครับ ว่าไฟดับตอนนี้ไฟดับนะครับ จะทำการเสียบให้ดูนะครับ ไฟนะครับ231โวลต์นะครับ231โวลต์นะครับ คือโอเคนะครับแสดงว่าเครื่องทำงานปกตินะครับ แต่ถ้า มันมีเสียงรำคาญก็ จำเป็นนะครับ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งเราก็ ต้องทำการตัดนะครับ ตัดตัวเสียงออกนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีให้เราทำการ ปิดเสียงเตือนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงเตือนไป กี่นาทีแล้วก็หยุดหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นไปได้เพราะว่า ผมไม่ค่อยชำนาญในตัวสำรองไฟนี้เท่าไหร่แต่ว่า มาแชร์ความรู้ให้เพื่อนดูตัวนี้ น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเป็นที่ตัวไหนมันถึงไม่ทำงานนะครับ อันนี้เสียงเตือนหยุดแล้วนะครับโอเคนะครับ มันก็จะไม่เป็นการรบกวนเราแล้ว นะครับ มีระบบตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับ ตัดเสียงเตือนแล้วนะครับ โอเค นี่เราก็จะนำไปใช้เป็นตัวสำรองไฟได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผมทำการแปลงยังไงนะครับ แล้วก็จะมี ผมก็จะทำการ ไล่วงจรดูว่า จะป้องกันวิธีการใช้งานเราได้ยังไงนะครับ เราลองปิดก่อนนะครับ ปิดแล้วไฟก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าตัวนี้ทำงานปกตินะครับ แต่ผมจะถอด เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแบตเตอรี่ลงก่อนนะครับ ตัวนี้หนักแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่ให้ดูนะครับว่า ตัวนี้จะมี ตัวป้องกันการลัดวงจรหรือว่าการต่อขั้ว สลับหรือเปล่านะครับปกติถ้าเราต่อสายมาแบบนี้ก็จะมี อันนี้ผมจะใช้ปากคีบนะครับ เพราะว่าจะใช้ ตัวสำรองไฟหรือว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ให้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เราก็จะต่อออกมาด้านนอกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับใช้งานสลับเอาขั้วบวกสีแดงไปคีบขั้วลบเอาสายสีดำไปคีบขั้วบวกอย่างนี้มันจะทำความเสียหายกับวงจรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาดูก่อนนะครับต้องไล่ดูก่อน ขั้วบวกนะครับขั้วบวกจะเข้านี้แล้วก็ผ่านฟิวส์นะครับ อะไรดูครับ เข้านี้แล้วก็ผ่านฟิวส์นะครับแล้วก็จะมาตัวที่ มันจะมาเข้าวงจรเลยนะครับจะมาเข้าวงจรเลยแสดงว่าตัวนี้ไม่มีวิธีการป้องกันวงจรนะครับเพราะว่า มันเป็นการระบบปิดอยู่แล้วนะครับประกอบมาจากโรงงาน มีขั้วบวกขั้วลบชัดเจน โดยที่ไม่ให้เราทำการดัดแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีว่า เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าคีบผิดขั้วนะครับ จะไม่ให้วงจรเสียหายนะครับ แล้วเราไปดูกันนะครับ การ ป้องกันวงจรนะครับ ก็จะทำได้ก็คือผมจะใช้ไดโอดนะครับ ไดโอดตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ นะครับคุณสมบัติของมันก็คือ ให้กระแสไหลผ่านไปได้แค่ด้านเดียวนะครับก็คือถ้า เราจะให้ขั้วบวกไหลผ่านแค่ด้านเดียวนะครับก็คือเราจะ ให้ปล่อยขั้วบวกเข้าด้านนี้นะครับไฟบวกเข้าด้านนี้มันก็จะไหลผ่านนะครับถ้าเราไฟลบ ปล่อยเข้าด้านนี้มันก็จะไม่สามารถไหลผ่านตัวนี้ไปได้นะครับ ก็คือมันให้ไหลกระแสไหลผ่าน แค่ด้านเดียวนะครับแค่ขั้วเดียวนะครับ สมมุติว่าเราเอาขั้วบวกใส่ด้านนี้นะครับ มันก็จะผ่านไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้วลบใส่ด้านนี้นะครับมันก็ไม่สามารถไหลผ่านไปได้นะครับ กลับกันนะครับถ้าเราเอาขั้วบวกเข้าด้านนี้มันก็จะไม่สามารถไหลผ่านไปด้านท้ายได้นะครับ ถ้าเราเอาขั้วลบใส่มันก็จะไหลไปได้นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติของไดโอดนะครับ ผมก็จะทำการใส่เข้าไปในสายที่เป็นขั้วบวกนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราคีบนะครับคีบปากคีบ ที่เป็นขั้วสีแดงใส่ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกไฟขั้วบวกมันก็จะไหลเข้า วงจรได้นะครับถ้าเกิดว่าเราคีบผิดนะครับไปคีบขั้วนี้ไปคีบที่ขั้วลบนะครับ ลบมันก็จะไม่สามารถไหลผ่านไปยังวงจรได้ นี่ก็คือการป้องกันนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ผมจะใส่กันตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวประมาณสัก ครึ่งแอมป์นะครับครึ่งแอมป์อาจจะไม่พอของวงจรในการจ่ายกระแสนะครับก็เลย การแก้ปัญหาก็คือใช้2ตัวนะครับใช้2ตัว ก็จะทำการขนานกันเลยนะครับ2ตัวนะครับ เพื่อจะให้กระแสไหลผ่านได้เยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะขนานกันเลยนะครับ แล้วก็จะบัดจีใส่เข้าไปเลยครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวบัดจีออกก่อนนะครับ ตรงด้านท้ายนะครับสังเกตว่ามันจะมีรูอยู่นะครับก็จะใช้ ให้เข้าตรงนี้นะครับ แกะออกมานะครับ เครื่องนี้มีรูอยู่นะครับก็จะลอยเข้าไปนะครับ แล้วก็จะผ่านไดโอดนะครับ ทำการบัดจีไดโอดเข้าไปเลยนะครับ ต้องขออภัยกับกล้องโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างด้วยนะครับ ก็ เวลาผมตั้งกล้องไว้ก็ทำงานคนเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะ นี้ก็คือ หันด้านหัวนะครับด้านที่เป็นมีคาดสีขาวนะครับเข้าไปในวงจรนะครับ ด้านท้ายก็จะไปต่อ ด้านนี้เราก็ไปต่อกับสายไฟแล้วก็ไปยังขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาต่อที่กับขั้วสายไฟที่จะไปเข้าขั้วบวกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกคือเรากำหนดเป็นสีแดงนะครับ ก็จะไปเข้าแบตเตอรี่ด้านบวกนะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ ผมต้องถอดออกก่อนเพื่อจะลอยเข้าไปใน ขั้วลบนะครับ ทีนี้เราก็จะป้องกันวงจรไม่ให้คีบผิดแล้วนะครับ ถ้าเราคีบผิดเครื่องก็จะไม่ทำงานแค่นั้นเองนะครับถ้าเราคีบถูก เครื่องก็จะทำงานนะครับป้องกันส่วนหนึ่งได้ดีมากนะครับ เพื่อ บางคน บางครั้งเราทำ modify แล้วนะครับ แต่เราไม่ใช่คนนำไปใช้นะครับคนอื่นนำไปใช้อย่างนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจ นะครับอาจจะทำให้เครื่องเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็คือเราป้องกันไว้ก่อนดีมากนะครับจะดีมากนะครับ เราป้องกันไว้ก่อน เพื่อจะไม่ให้เครื่องเราเกิดความเสียหายนะครับ ร้อน ผมเองก็ไม่ได้ทำงานซ่อมมา นานหลายปีมากแล้วนะครับ 2-3 ปีได้แล้วนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ขลุกขลักไปบ้างนะครับ ไม่ค่อยชำนาญเหมือนเดิมแล้วนะ พันเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน มีตัว สายร้อนหดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเทปพันสายไฟก็ได้นะนี่ก็พันไว้เลยนะครับ ป้องกันไม่ให้ไปช็อตกับตัวอื่นนะครับ หน้าที่ก็ไม่ได้มีมากอะไร ก็ไม่น่าจะร้อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเดิมที่เป็นแบบตัวก้อนเดิมก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ก็ใช้แค่นี้นะครับ นี่ก็จะทำการพันตรงนี้ไว้หน่อยนะครับกันหลุดนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค นี้เราก็จะ ประกอบได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ประกอบ นะครับ ก็ ให้จำตำแหน่งไว้นะครับ เราทำการประกอบเข้าที่เดิมนะครับ กดเข้า ก็มีน็อตอยู่2ตัว เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ จะลองมาทดสอบดูนะครับ ว่าจะ ผลเป็นยังไง นี่นะครับ แบตเตอรี่ผมก็อันโตซะด้วยนะครับ ไหนบ้างฮะ ผมจะลองคาบให้ดูนะครับ คาบที่ถูกต้องนี่เป็นขั้วบวกนะครับ เราคาบที่ให้ถูกต้องนะครับนี่ก็คือ บวกแล้วก็ลบนะครับ ทำการเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ไฟมาแล้วนะครับไฟแบตนะครับ สัญลักษณ์ AC ก็คือไฟทำงานเครื่องทำงานแล้วนะครับ จ่ายกระแสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสลับขั้วให้ดูเพื่อนๆได้รับชมนะครับอันนี้ผมการปิดแล้วนะครับ สลับขั้วว่าไดโอดของเราจะป้องกันวงจรได้หรือไม่นะครับ อันนี้ เอาขั้วบวกมาใส่ขั้วลบนะครับแล้วก็นำขั้วลบ จับที่ขั้วบวกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือสลับขั้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้มีการใส่ตัวไดโอดป้องกันวงจรนะครับอย่าทำตามนะครับเพราะว่าวงจร จะพังทันทีนะครับ ผมจะทำการเปิดให้ดูนะครับ เปิดปุ๊บ ไฟ จะไม่มีการวิ่งเข้าวงจรนะครับ เพราะว่ามันมีไดโอดกั้นอยู่นะครับ ไดโอดจะป้องกันไม่ให้ ไฟสลับขั้วนะครับ วิ่งเข้าวงจรนะครับ นี่ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมถอดแล้วก็จะใส่นะครับ เข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนได้ความรู้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถอด มันจะได้วันนี้ก็จะได้ความรู้2อย่างก็คือ1นะครับ การ modify ตัวนี้นะครับ ให้ได้ใช้งานที่หลากหลายขึ้นนะครับ สำหรับ ถ้าเราเพื่อนๆมี UPS ตัวเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน เราก็สามารถทำเป็นอินเวอร์เตอร์ได้ครับ ตัวนี้ก็จะ เราพกพาไปได้นะครับ อันนี้น้ำหนักก็เบาขึ้นเยอะนะครับ เหลืออยู่ประมาณโลกว่าๆนะครับ พกพาไปในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เราก็จะนำ UPS ไปต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์แบบนี้พกไปในรถยนต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พกไปติดกับรถยนต์ไปแล้วก็ไปใช้งานนอกสถานที่ ได้เลย ใช้สำหรับหลอดไฟ ใช้สำหรับพัดลม ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย อีกแบบหนึ่งก็จะ การต่อไดโอดเพื่อป้องกันวงจรนะครับ ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็ต่อไดโอดเพื่อป้องกันวงจร นะครับ ตัวนี้ก็ จะสามารถนำไปใช้กับทุกวงจรได้ที่เราใช้ไฟแบตเตอรี่หรือว่าไฟ DC นะครับ ไฟ DC แต่ไฟ AC ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นมีหน้าที่เรียงกระแสนะครับ ถ้าเป็นไฟ DC ก็คือป้องกันได้ทุกวงจร อย่างเช่น พวก อะไรที่เรานำไปใช้เกี่ยวกับ ไฟ DC หรือต่อกับแบตเตอรี่โดยตรง เพื่อจะนำไปใช้ในวงจรต่างๆนะครับ ถ้าเรากลัวการสลับขั้วนะครับ เราก็ใช้ไดโอดตัวนี้นะครับทำป้องกันไว้ไม่ให้มีการสลับขั้วได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ ช่างโอก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้น่าจะยาวอยู่พอสมควร สวัสดีครับ